บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดทุกคู่ทุกคนเนาะหันมาทางนี้กับสองคนแม่ลูกก็นอนแองแม่งอยู่
สวัสดีป้าลุงลูก
<laughs> เฮาก็สิไป
สวัสดีสวัสดี
ตอนนี้คือสิได้เวลาไปเอาลานแล้วเบิ่งนี่
แม่นถึงเวลาแล้วค่ะพี่น้องเอง
เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วย่างยึกยักยึกยักเลยนะ <laughs> เห็นแล้วย่างจับโทรศัพท์เลย
จะโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องส่งไว้เอา
อืม
เจ๊ถอยรถหน้าไปเอาเอ้ยบิวอ่ะ
บ่ได้ยากใด
อาทิตย์บ่ลูกเอ้ยอาทิตย์จ้ะ
อืม
ฮะ
หานรอแล้ว <laughs> เว้ย
ฮ่าจะนี่ก็
บ่ได้ยากผืนละพายกระเป๋าไปเลย
เอ้ย
แม่นชิว่าสิยากบอกเอ้ยฮอดโมงเด้อจังซั่นสิได้
อ่า
แล้วหูแล้วแล้วนอนถ่าอยู่บนมือ <laughs>
อาจารย์นี่แล้วเรื่อยมา
แล้วนอนถ่าเอาไปเอาลานแล้วบ่ได้ยากนะ บ่ให้ยากพอมันดอก
เออ
บ่ได้ยากส่งกะบ่ได้ยาก ไปรับกะบ่ได้ยากฮอดเวลาไปแล้ว ดีบ่ดีแล้วอยากไปก่อนเวลาอีก <laughs> ที่แต่ลานบ่อยากไปเหรอ
ยัง
อ้าเจนนี่เฮ็ดยังนะ
เอ้ายัง
เฮ็ดเอาแข้ง <laughs> ช่างเด้อ เอ้ย
แข่งขันกระเสือกันเนี่ย
เอ้
อ่า
ยสาวต่อเพิ่น
เอาดิ่งดึงนี่แหละ
ไปรับเอ้ยบิวก่อน
ไปไปเนาะเดี๋ยวสิมี
ไปรับเอ้ยบิวกับเจนนี
เดี๋ยว่สิบ่มีใครไปหาไปส่งนะฮะ
หืม มันบอกเกี่ยวหรอก พอปู่แม่ย่าเพิ่นนั่นนอนถ่าฮับลานเพิ่นอย่างเดียว ทั้งบ่เตียงเราบ่ต้องพูดถึงด้วยนะ
แม่น
ถ้าถ้าแบบว่าคือสาวบุญนี่เราก็บ่มีไผเราก็ต้องไปฮับเองด้วย
เอ้
คืออัน
ย
พอตู้ไม่ตู้เนี่ยเราถ่าไปรับลานเราอยู่แล้ว
แม่นไปรับไปส่งเนาะเพราะว่า
อืมบ่ได้ยากบ่ได้บอกนี่ถึงเวลาแล้วนี่บ่ได้บอกเราจักนี้พายกระเป๋ารถ
ไปไปก่อนเดี๋ยวนี้
ประตูกะฮะ
ไปรถมาด้วยที่นี่ก็ไปเลย
อ่าแอนแล้วอัน สิไปปะข่อยเราไปจัก <laughs> แล้วแต่หอยหันแล้วถอยรถมาแล้วพู มันสิยากเลยเราเฮ็ด บ่ได้บอกจักดิ ฮอดเวลาเลยได้บ่ได้มีว่าฮอดเวลาเด้อไผสิไปฮับจักดิ ดีแต่บ่ฮอด ไปกันเลยรถ เราเบิ่งมองแต่แม่รถน้าว่ะ เอ้ยเป็นนั่นว่าว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าว่า บ่าวเตียงบ่ไปรับไปส่งลูกไปไปอยู่แต่น้ำเพื่อน บอกว่าบ่เตียงเรามีคนหับ เพิ่นว่าบ่คือสาวบุญสาวบุญไปหับไปส่งเองเอ้าสาวบุญเราบ่มีไผ แล้วก็ไปหับไปส่งเองตัวคนบ่คือกันเนาะ เอาปิดประตูนะแม่ตู้ <laughs> บอกว่าประตูไปตู้บ่ได้ยาก ถึงเวลา บ่ได้บอกดิ เรานอนถ่าอยู่นอนเบิ่งนาฬิกาถ่าอยู่ ไม่ใช่ยากจังเนาะตุ
กินข้าวชื่น
อ่า
เออ มาฮอดก็นอนเบิ่งคลิปติตุ
อืม
นอนเบิ่งคลิปแล้วก็ไป ฮอดเวลาก็ไปรับร้านวะ
เป็นน้ำหลานจะไปสบายเพราะเนี่ยเรื่องไปหับไปอาชง
ยากหรอ บ่ได้ถ่าไปอีกติตุ
เออ
ไม่ไปรับไปส่งลูกว่ะเราจะไปรับไปย่างมันมี
เขาเกี่ยวกับพ่อเขาย่างเขาไม่เวียก
อืมพ่อเขาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินให้ลูกเขา ว่าเขาเขาไฟสตูตัวนี้ จุบขักเลย
ขึ้นหน้าไปนะผาลำบ่
อืม
จะค่อยเห็น
สลัมบักมัน ปกดี
อืม
ยังเอ้ย ป๋าอยากได้วะ
ไปดีนะลูก
สบายดีเดี๋ยวเอาบายบายก่อนตี เอ้ สบายดีพ่อตู้แม่ตู้พร้อมเด้อ สบายดีพ่อตู้แม่ตู้อ่าเอากระเป๋าปลดก่อนกระเป๋าวะลูก กระเป๋าปลดว่าป้าเปียผมงามแท้ ปลดบ่กระเป๋านะ เออต้องสบายดีจังสละ
นักเรียนได้นี่เลย
นักเรียนต้องสบายดีพ่อตู้แม่ตู้อ่ะมาปลดนะกระเป๋านะ
ปด
ไปกินเนี่ย
ไปรับแพ้บันนี้วิว
อาทิตย์
ว้าเปียผมงามแท้นี่ คักแท้เปียผมนะน้อยน้อยอยู่
อือฮึ ติดใจเพิ่นได้แบบมักแบบนี้เนี่ย
มาลูกมากว่านี่
พึ่งพึ่งเพิ่นบ่มักได้จ้ะ
อ่า คือคือขี้เข็บนี่ดิ
อือฮึ
เพิ่นบ่เฮ็ดเนาะอันคืออันหางกวางอีกเนาะวิวเนาะ คือหางกวางตอนนั้นนะวิว
พอดีได้ก็คนหัวพึ่ง
<laughs> แล้วก็เปียเนี่ยนั่นเต้นอยู่ดิ
อืม
คักว่าวิว
ฮะ
ไพ่นั่นน่ะเพื่อนเธอบ่น่ะ
อ่านว่าสิเบิ่งผู้บ่าวตัวบ่ได้เบิ่งซ้ำ
ฮะ ใช่ผู้ว่านะ
อ้ายลืม
เมื่อไร เมื่อไร
ยัง
ยังบ่ได้เมื่อบ่ที่หลังนะห้องมาให้ให้มีตู้เบิ่งแหน่ผู้บ่าวกะ
มื้ออื่นกันจังเบิ่งเนาะ
มือจังเบิ่ง
บ่อื่นบ่อื่นให้มีตู้เบิ่งเด้อบ่อื่นเด้อ ให้เบิ่งได้บ่
มือจังเบิ่งนี่
ได้อยู่
เอา ตัวก็เอาขึ้นแหละมันทับหัว <laughs>
ข้าวเบียร์สินี่
เท่าเบียร์บ่เชิญผู้บ่าวนะ
อืม
เออ
เอ็ม
เอาสองคนผู้ โอ้
ข้าวเบียร์ข้าวเอ็ม
เอ็ม ข้าวเบียร์เอ็ม
เท่าเบียร์เท่าแอมจะมักไปแหง
ข้าวเบียร์เอ็ม
บ่ชองทำกันเลย โอ้ไม่ไม่ลำเอียงนี่หว่า <laughs> มักมาสองคนเลยเท่าเบียร์เท่าแอม
เขา เขามีประบาลเลยได้ว่าบอกว่าถึงไผไผมา
เออ
ข้าวเบียร์ข้าวเอ็ม
ข้าวเอ็ม
เท่าแอม
เอ็มนะว่าบ่ถึงเนาะ
บ่แม่นเอ็มในตู้บอกบ่ถึกเลยเจ้านะ
เอ็ม
ข้าวเอ็ม
เออ
เออ
เอ็
พอตู้
เขาว่าข้าวเอ็มนะ
มเอ็มพังนั่น
พอตู้เราเว้าเท่าเอ็มพอตู้เว้าบ่ถึก
อ่า
ตาย
ข้าวเอ็ม
เจ้าคิดว่าเขาสิยอมจะบ่บ่ถึก <laughs> ผู้เจ้าเนี่ยยังไงเฮา ตอนย่างไปซื้อขนมก็มีตู้เนาะตู้
อืม
จักว่าอย่างแหละเฮาว่าเออมาแล้วใช่ป่ะเพิ่นจักเพิ่นว่าวันแค่ จะว่าอีใดนะลูกเช้านี้นะ
มาแล้ว
มอมอเร็ว เออ เฮาไปว่ามาแล้วอ่ะแม่อ้วนน่ะว่าบ่ถูก
บ่แม่นเลยติ
อืมบ่แม่นแม่อ้วนน่ะว่าบ่ถูกเพิ่นว่า ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะภาษาเพิ่นเนาะ เฮาก็เห็นคือว่า แม่อ้วนน่ะบ่ได้เข้าใจแล้วว่าเขาเว้าหยังนะคือ
มันเห็นกันนะท่วงกันคือว่ามาแล้วใช่เนาะ
เออตัวก็ว่าเออหมู่คือสิว่ามาแล้วมาแล้วได้หั่นเนาะตัวว่า
เขานอนอยู่ไหน
ฮะ
นอนอยู่ในแม่
นอนบ่มื้อนี้นะ
นอนบ่ลูก
บ้าวันนี้จับ
โอ๊ย
แม่นอน
นอนได้ นอนถึงบ่ลูก
เอ็มได้กู เอ็มได้แม่อ้วนโอ้ยหายอยู่วะนี่ โอ้ยตอบลูกสาวลูกสาวก็ว่าบ่ได้ถามมื้อนี้
เนื้อได้เพิ่นปลุกบ่ลูกเพิ่นปลุกบ่
อันนี้ลุงเชื่อเองไหม
อุ้ยใหญ่แหละนี่
อืม
แม่
ใหญ่แหละสองสั้นสามสั้นก็ได้
เอ้ ยเอ้ย กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
กับ เต้าดิกินได้
เอ้า
เอาบ่ได้กินเอ้า
บ่กินข้าวบ่สะดวกคือบ่อยาก
เก่งแท้บ่อยากเข้าเขานะ
เขากินที่หน้า
กินแต่น้ำ
กินแต่น้ำ
ได้ มันก็บ่เปลืองอย่างแล้วเดี๋ยวบ่กินน้ำมือ
แม่นบ
แม่
่
เขา เขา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 กินเพอเลย
เออ
เขากินนั่นแหละ
กระเปียกบ่ลูก
อืมข้าวเปียก
ว่าอยู่เฮือนเฮาก็มีเด้อมื้อนี้ข้าวปุ้นฮ้อน
เปียกไม่ได้กินอีก
เออเพิ่นเฮ็ดให้กินดิ
แซ่บเสียเลย
เออแซ่บๆเลย
เออ
เอ๊ะ
โอ้ยเฮือนเฮือนแม่อ้วนก็เฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนคือกัน
ได้
ข้าวปุ้นฮ้อนขาหมู
ได้ เมื่อก็กินอีกสนุก
อืม
เย้เย้วิจุงสีฟ้าจุงสี
อืม ให้อยู่บ่มื้อนี้นะ ให้บ่มื้อนี้ บ่ได้ให้บ่มื้อนี้ยันว่าให้น้อยหนึงคือวานนี่
เอาได้ให้เขาขึ้นเก่ง
เออ
เออแม่นแม่นแม่น
ยันว่ายันให้ตอนมื่นตา
เก่งคนเก่ง
บ่ได้ให้ติมื้อนี้ ตอนมื่นตาก็บ่ได้ให้บ่
เราบอกอาทิตย์เด้ออาทิตย์ออกมาละลัดแล้ว
วิววิวแม่เจ้าว่าอันสั่งลูกสาวข่อยก็ได้ไว้ซื้อซื้อกล้วยทอดข่อยว่าบ่บ่ซื้อบ่ซื้อว่ะข่อยสิอยากนำว่ะอยากก็กินว่ะบ่ว่ะ มันสิ กินหลายแล้วมื้อนี้โอ้ยสั่งลูกสาวข่อยก็ได้บ่ได้ยาก
เขาจะชื่อนุ่มให้แม่
แม่บ่เอานมน่ะ
แม่ว่านมแม่ยังได้กล้วยทอด
แม่อยากได้กล้วยทอด
กล้วยทอดน้ำตลาดแรงเลยนะ
นมน่ะมีแล้วนมน่ะ
ชื่อตลาดแรงเนาะ
นมมันส้มมันนะ
ชื่อตลาดแรงเนาะ
อืมนมน่ะมีแล้วอยู่เฮือนน่ะ
แม่อยากไปชื่อหรอ
ยังบ่เบิดเลย
ไปกับไป
ไปชื่อเองรถไปชื่อ
อยากชื่อข้าวเบียวนี่
อืมอืม
ชื่อหยังนะ
เย็นดีนี่
ชื่อหยังคันเดียว
เย็นนี่คือคือเบียวนี่
เยลลี่ อ
เย็นเย็นดีคือเบียว
ืม เจ้าเจ้า
คือเบียร์
คือเบียร์
บิว บิวเจ้าอย่าพาไอ้ทิดแวะร้ายมันนี่มาดนะ
เย็นดีไปได้ทางเย็นดี
ไปตลาดแรง
อ่ะ
เย็นดีไปได้
ไอ้มิว
น้ำเยลลี่บ่ลูก
ไปตอนแรงเหรอ
มันคือเบียร์มันนะ
จากมัน
นั่นดี
อาทิตย์ยังไม่ได้ออกมาเลยเตี๋ย
อันนั้นนะอันอีหยังวะ อีหยังนะ
น้องเชา
อันน้ำแดงๆนะ คืออีหยังวะแม่นบ่
คาถาไปห่มนี่
อีหยังวะ
นั่นสติ๊กอันนั้นกะ
เออนั่นแหละว่าจะว่าสติงนั่นแหละ แม่นบ่น้ำแดงหั่นบ่
อืม
อันสติงหั่นบ่
บะแมน
อีหยังจ้ะ
ขนมมันนั่นน่ะที่เบียร์กินน่ะ
คือเบียร์กินนะมันนะ
ยืดยืดนี่
ฮะ
ยืดยืด
ไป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 ถ่ายอ่ะไปถ่ายไม่อ้วนอยู่มุนิมาก็ได้เด้อเดี๋ยวไม่อ้วนย่างไปพุ่นก็ได้ไปเลยไม่อ้วนไปรับไปทิศก่อน
ถ้าช่องพอดีมันจะเข้าในมา
เอามัน เอามันฮะ
โอ้สิเหลวใช่บ่
จะคิดว่ามันสิยอมนั่นเบิ่งมันเว้าแน่มันเว้านะ
ทางว่ามันคือ
เข้าน้อยหนึ่งก็ได้ โอ้ยไปอ่ะเดี๋ยวไม่อ้วนย่างไปดอกไปจอดอยู่พุ่นถ่าก็ได้
อืม
แต่สบายดีป้าลุงใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไปไปไปออกไปได้เลย
ชื่อวาวเด้อ
เอา
บ่าวบ่าวขาด แล้วเขากำลังสิปล่อยวาวขึ้น เดี๋ยวมึง
ระวังเบิ่งรถนะ เอาติ เบาเบา ใส่ มันไปล่ะ มันขาดแล้ว อืม
มีเสื้อเหรอ
เสือกเจ้าได้สรุป
เสื้อฮะ เบิดเลย เสื้อสองพันเลยแม่ชื่อยังไหม
เออเอารถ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 
เอาหกพันไหม
เอาเอานี่ ทั้งเบิดเท่าใดนะ ทั้งเบิดเท่าใด
สอง
สิบสองโอเคเอามารถ ใส่เอา
เสื้อได้เนียน มันหมดยัง
อ่ะ
อ่าเจอว่า
ทิศทิศเก็บให้มัน เอาไหมลูก ซื้อว่าเมื่อเล่นอีกแล้วไอ้ทิศ
เพื่อนนะครับ ขึ้นได้วาวเนี่ยแม่
ฮะ
ขึ้นได้
เออขึ้นกลับไป
วาวเขาข้างอีกอันหนึงอีกวะ
ไปยัง
อันเป็นเขาลิ้นวาวงัววาวเขาข้างดิ
อืม
ซับตัว
อ้าวบริซื้อเพื่อน้องช้ำบัดนี้ ไปแปลอีกไปแปลอีกไปเอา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 ยังบ่ฮอดใจ เอา ยังบ่ฮอดใจบินก่อนเลย จับดีๆจับดีๆ เอาให้น้องก่อนเดี๋ยว
แม่ชื่อวะ
เอาสิเอาสิ ครูโฟโต้ถ่ายอยู่ห้ามไม่ได้มาดพอ เลิกเรียนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบังรถเด้อลูกบังรถเด้อ รถใหญ่ช่ำของ เดี๋ยวแม่พาข้าม อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาลง ระวังรถ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก เฮ็ด อย่าลูก มันล้มแห้งน่ะเดี๋ยวมันไปตัดหน้าเพิ่นได้อุ้มมาก่อน ฮ้อนแดดได้แดด ให้ให้รถคันนี้ไปก่อนไป ไปไปไป มาย่างย่างตามแม่มาเลย ย่างตามมาตามมา ตามมาเร็ว อย่าอย่าอย่าไปไกลแม่เด้อ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาเร็วเร็ว เอาคือบ่มานะ เออ
แต่ป้าหมูมานี่
เอาก็บอกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาตกใจวัดเอาพอวะ อ๋อตายตายเขาวันนี้วะ
โอ้โห
คิดในใจเขาไหมอ๋ออ๋อบ่ตายบ่ดีวะ
เออ โอ้นางเวลเลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไปขึ้นรถขึ้นรถนี่ชื่อมาให้ละ
เย้
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเลย
ตัวเราไม่ขี่ไม่ต้องขี่เลย
ยังยังไม่ได้ผูกได้
ไม่อ้วน
ไปลูกไป
มาไหม
ยังไม่ได้ผูกเชือกได้อย่าเพิ่งปล่อย
เอาขึ้นคืนอาทิตย์เปล่า
ไอ้ที่เจ้ากันไล่สิ
อ่า ญาติญาติกันแล้วจังซื้อมาเพื่อนะ
ชื่อมาแต่แค่นี้
เนี่ย
ไอ้
ไอ้เนี่ย
ไม่อ้วนหูสตาอยู่
อยู่เวียดได้บ่
ชื่อมาแต่ใช่
อาทิตย์ผูกผูกให้น้องนะ
อ่าจ้อยจ้อยจ้อย
มากระใจรถนะ
เอากี่ดิจอดเอาบ่
ผูกให้น้อง
มีกระตุกปะ
เห็นยังนะ
คือมันอยากกินนะบ่เตี้ยเตี้ย
เอา
กินแล้ว
ยานะบ่
อย่าเลย
ยาบ่
กิน
เอาไว้ก่อน
เด็กชุบแล้ว
ทิศ ผูกให้น้องเลยแล้ว
มาเช็คกระตุกนี่แล้วละ
ที่แล้วทำเก็บอะไรฮะ
อืม
เอาไปปัญญังเลย
หยาบเลยนี่ก็ได้
อ่า
เบิ่งลูก
เย้ไอ้ชื่อมาให้
แม่นี่ซื้อ
เอา
เอา
นั่นดิ
ของอ้ายกับแม่ซื้อของน้องกับแม่ซื้อ
ว้าว
เอาผูกให้น้องลูกผูกให้น้องก่อนลูก ไม่หู้ว่าชูเจ้าสิแย่งกัน
เรียกขนมคนชื่อกินนี่เอา
อืม
เอา
นางงามพอดี
เอาคือว่าที่กินเอาเพราะเรามาจากขี่แล้วก็จ่องมาไว้
เออ
ปวดท้องขี่ก็ไปขี่ตลาดแรกแล้วอ่ะ
แก้มเนาะ
ไปขี่ตลาดแรงวะ ฮะ ไปขี่ตลาดแรงวะนี่ ฮะ
แซ่บ
ทำบุบี้แต่คันบุอยากลงกับเมื่อเลย
เออเมื่อเลยบ่ลูก เอา
เอาตัวชีวิตยังว่าขี่ก็ไม่ได้ขี่
แว่ยัง จะ
เมื่อเลย
ฮะ
เอาเออกูชอบใช่ไหม
มาเชิญไปดู
มันบ่อยากเนาะแม่ว่าชื่อ กล้วยทอดยังแม่สิตุ้ยอ่ะ แม่ใบสิตุ้ยกินกล้วยทอดกล้วยแทอดเด้ เนาะ บ่ต้องกินเนาะลูก แม่อ้วนรอตัวไอ้ชื่อกะ โอเคมาเลย โอเค
มาเลยบ่
มาเลย
เออ
เมื่อกี้กับพุ่นห่อน
เออมากินข้าวปุ้นฮ้อนแม่อ้วนเฮ็ดบักหลายๆนะ
ไปปล่อยว่าวด้วยนี่
อืมแล้วก็ปล่อยว่าเอาเจ้ากันเล่น
น่าสิปล่อยให้
เล่นว่าวกับไอ้ทิดเด้อ โอเค โอเคไหมคะ โอเคค่ะอุ้ยปากนะ เอาให้ยังไหนสิ
ตัดเชือก
ใช้อันนั้นมัดให้น้องเลย
มันจังไหนมันอยู่ในรถ
มัด บ่มัดอันนี้ไว้ชื่อได้ลูกมัดได้พัด แม่ย่ามันลงน้องวิวลงแล้วแม่ย่ามันขึ้นเลยย่านมันปล่อยได้
อ้าวยังไม่ได้เห็นยังไงเห็นไงมันขึ้นได้ไหม
ฮะ
ยังไม่ได้เห็นยัง
เมื่อหาสายอยู่เพื่อน
บ่สายซื้อมาแล้ว สายเขาซื้อมาให้เด้อ
อืมงั้นเจาะ ได้แล้วสิเนาะ
อืม
พอ
อันหนึ่งเท่าไหร่
โอ้ยหกพันกีบ
ใช่ยังถึงได้ถิดมือกับว่า
โอ้ยขาดไปอันหนึ่งเลยได้ตู้เอ้ย
คนบักลายเงาดินเนาะแม่เนาะ
อืม
เข้าเข้าไปเต็มปึ้งในตู้
อืม
บ้าวนะ
อยู่เทิงหมดดิพอวาบอยู่อะ เล่นว่าวจน ครู่ไปห้องเอาอ่ะ
อืม
ไอ้ทิศครู่ถามว่า เจ้าเมื่อเจ้าได้เหตุการณ์บ้านเหตุเรียกบ้านอยู่บ่บ่แม่ว่าบ่เบิ่งแต่โทรศัพท์แล้วว่าเดียวต้องเว้าไม่แล้ว
อืม
แล้วเห็ดอยู่
จากแล้วแม่เห็นแต่เล่นโทรศัพท์
เนี่ย
เนาะเขาเห็ดอยู่ได้ ตอนแรงเขาเห็ดกะ
แม่ว่า แม่ว่าจักแล้วแม่ว่าแม่เห็นเขา เล่นแต่โทรศัพท์ว่ะคือบ่เห็นนั่น เห็นจับปื้มจะเครือแม่ว่ะ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเอาอัน ข้อมูลนั่นพวกกันที่แบบว่าซื้อหยังให้เซ็งห้องปห้านะ เซ็งให้แบบว่าให้ให้เขาจบห้องปห้าแล้วอัน เซ็งเอาจบหั้นนะตุ
อืม
เอาประวัติเฮา ว่าตะกี้ว่าเอาใบสมโนครัวบอกว่าเฮาบ่มีเฮายัง <laughs> ใบสมโนครัวยังบ่ออกว่ะ เฮ็ดลูกมันสิขาด
อืมเราจีบ
เอาเว้าสุทียังแม่บ่เห็นเนาะ แม่ถามยังไงเทศมีประกันบ้านบ่ว่ะเฮา
ใช่
เฮามีแต่อ่านว่ะ
เอาก็มีแต่อ่านเดี๋ยวนะ ให้อ่านเนาะ
อืม ไปสิฮู้เนาะมา
ตอนแรกผัวอ่านกะ
ไปสิฮู้
ตัวก็ได้สี
จนเจ้า
อ่านตอนน้อง
เขียว
เจ้า
ชินอนน่ะ
เจ้าว่าอ่านตอนแรกเหรอจนดึกจนดื่นแม่ยังเห็นเล่นเกมยันยันอยู่ แม่ก็บ่ฮู้แล้ว ครูเจ้าแล้วถามแม่กินนี่
เราบุชีได้ โอ้
ช่าง
เขาให้หัวเขาหลบ
<laughs> ยัง
ให้จ้าเพิ่นว่าก็บอก
อ่ะ
เฮ็ดอยู่แม่บ่เห็นแม่บ่ฮู้นำเพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ด
งั้นแม่บ่เห็นว่าเนาะ ตอนตอนแม่ยังบ่เข้านอนตัวของบ่เฮ็ด
อยากเห็น
เป็นกระจก
อืม จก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 
จุด
ก็ได้ให้เขียนนั่น
ดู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 
วันเดือนปีเกิด น้องสาธิต
จะเขียนเป็นบ้าแบบนี้
อ่ะเจ้าและเขียนเจ้าเรียน
ฮะ
เจ้าและเขียน ชื่อเจ้าของเขียนบ่เป็นบ่
ว่าตัวมาเฮียนติ
อืม เจ้าเขียนแหละชื่อพ่อชื่อแม่แบบใด ชื่อบ้านแบบใด ชื่อตัวเองชื่อแบบไรชื่อแท้ชื่อ
ชื่อแท้เอาชื่อหยัง
สาธิต
วู้
เอา
เอาบุคักไว้
เอาเจ้าอยากได้ชื่อหยังจ้ะ
ชื่อเขารถเพิ่นเพิ่นห้องถือว่าหมู่ห้องหยัง
อืม
ชาติชาติเด้อ ห้องชื่อเฮาถือว่าเด้อวะแต่เฮาบ่รู้จักชื่อจริงก็เจ้า
เอา อย่าเขาแล้ว
ชื่อเฮาบ่คัก
เอา
ชาติชื่อ
ชื่อชื่อพ่อเจ้าชื่อได้ชื่อเครื่องหากันย้อนนะบอก
<laughs>
ชื่อ
เดี๋ยวเราคือบอกเรียงกับแม่เวียง
อืม อืม
ให้ได้แล้วก็เป็นลูกเราดีว่ะ
อืม น่าวิว วิวได้จ้ะ พ่อพ่อเจ้าชื่อหยัง
ปะเตียง
แม่เด้
อืม
ไปไหน
เจ้าเขียนเป็นบ่ชื่อพ่อชื่อแม่นะ เจ้าเขียนได้บ่
ยังบ่เป็น
น้องเจ้าเด้ชื่อหยัง
นี่นี่
ชื่อเจ้าเด้
นี่นี่
นิ้ว
วิวหยัง
มีดิ
ดูดิ
อ๋อ นามสกุลหยัง นามสกุล
เนี่ย
เนี่ย <laughs> มันมันบุจักตัวนี้ <laughs> เฮ้ย
ไอพี่เป็นไงไง
ไอ้ที่จะมัดว่าไว้เจ้าแน่ ทำสิเล่นแหละเมื่อนี่ก็ได้
เบิ่งเบิ่ง ได้เขียนให้เด้อ เอาซ้ำนี่บ่
จะดึงแต่ผัดว่าวันว่าวินไปป้าก็ให้แต่วันนี้ เด้อพากันให้บ่
ให้เนาะ
ให้บ่พา
ชิโนเนาะ
พากันให้ว่าว่าวนี่ป้าเลย
ได้แล้ว
ผูกกระคักแล้ว
อืม
ถูกอีกวะ
อืม
ถูก
<laughs>
เย้
มันเป็น
เบิ่งเบิ่ง
มันเป็นเชือกดินลงอยู่ ให้อายมัดให้บัดนี้อืม กินอิ่มบ่เขามัน ฮะ
อิ่มแล้ว
ยังน้อยอยู่บ่
เบิดแล้ว
บ่ยังน้อยอยู่บ่วะ
ยังไงนะ
เขาอะนะ
เขาเบิดแล้ว
บ่ไม่เอาให้น้อยอยู่บ่หรืออิ่มอยู่บ่
อิ่มดิ
อืมพอดีบ่
ดี
อ่ะ
อิ่มท้อง
พอดีแน่นท้อง วิวเด้พอดีแน่นท้องอยู่บ่วิววิววิวกินเพอมื้อนี้ แม่นบ่ เฮาบ่ได้เว้านำเจ้าติ <laughs> เฮาบ่ได้ถามเจ้าติโอ้ยจัดนางวิว
เอาแต่ ใจ ไปยินน้ำออกไป
แม่ดอกเอ็มเลยแม่
คักบ่
เย้
มาไอ้เช็ดให้ไหมเด้อ มา
เป็นดีนะคะชิวดี
พุดแล้วผัดอันเฮาอันนั่นก่อนยังเอาเมื่อเอาเมื่อเล่น
อยู่ตรงหน้า
อืม
ของเรามีทุ่งนาเนาะ
อืม
แข่งแดดเหรอ
เมื่อเดินเฮือนแล้วก็ผูกไว้ให้มันปลิวขึ้นเองมัน เนาะบิว
ว่าไม่อยากให้เป็นคนน่ะ
เฮ็ดได้จ้ะ
เขาอยากเขาอยากให้ อยากจับจับมันน่ะ
เออ เอออยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดมันไผนะนางก็มุงหมกอยู่ เข้าไปใช่ คนมาแต่ใช่ สิ
หดทางที่
หอทางอย่างนะ
หดทางงัดเลย
ทางโยกเยก
ยังงง
ทางงอดงอด
ทางงัด
ทางงึกงัก
ทางงัด
ต้องเว่าถึกแล้วว่าบ่ถึกมันให้เลย โอเคสามันฮอดทางงึกงักเราไปก่อนเด้อบัดนี้ป้าลุงเด้อ อย่าป้าลุงจิตาลายสบายดีป้าลุงเนี่ย สบายดีบ๊ายบาย